ชีวิตคนเราในปัจจุบันนี้นะคะ มีความท้าทายแล้วก็มีความซับซ้อนเนี่ยเข้ามาในทุกรูปแบบแล้วก็เข้ามาทุกวัน แล้วก็ยังสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งภายในประเทศภายนอกประเทศที่ควบคุมไม่ได้ ล้วนส่งผลต่อชีวิตของเราเนี่ยการดำเนินชีวิตเนี่ยทั้งทางตรงทั้งทางอ้อมเลย ทำให้เราคาดเดาสถานการณ์ได้ยาก รับมือไม่ทัน ไม่รู้ว่าชีวิตในวันข้างหน้าเนี่ยจะเป็นอย่างไร แล้วชีวิตของคนเรายังต้องเจอกับเรื่องเหล่านี้เนี่ยซ้ำแล้วซ้ำเล่าค่ะ เกิดเป็นความ กดดันที่สะสมต่อเนื่อง จนกลายเป็นความเครียด และเมื่อความเครียดเกิดขึ้นจน ทุกๆคนก็เครียดอ่ะ มันเลยกลายเป็นเรื่องที่ไม่แปลก ปล่อยนานวันเข้าความเครียดสะสมค่ะ จนทำร้ายทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ ส่งผลให้เราเป็นโรคร้ายๆตามมาเยอะแยะเลย โรคหัวใจก็ใช่ แล้วยังเป็นเรื่องของโรคทางจิตใจอีก ซึ่งพบว่าในโลกปัจจุบันนี้นะคะ มีโรคทางสภาวะอารมณ์เนี่ยเกิดขึ้นเยอะเลย เช่น โรคแพนิค โรคซึมเศร้า เราจะสามารถที่จะรับมือกับปัญหาได้เนี่ยเมื่อเรารู้สาเหตุของปัญหา แน่นอนค่ะว่าเราจะสามารถรับมือกับความเครียดได้เนี่ยเราจะต้องรู้อย่างแท้จริงเข้าใจอย่างแท้จริงว่าความเครียดมาจากไหน คำตอบ ความเครียดไม่ได้เกิดจากสถานการณ์ที่เข้ามาค่ะ แต่ความเครียดเกิดจากความคิดของคุณเอง ความคิดของเรานี่แหละ นี่ยกตัวอย่างนะคะ เป็นความเครียดที่เชื่อว่าหลายๆคนจะต้องเคยเจอมาก่อน นั่นก็คือเวลาที่เรามีนัดสำคัญ แล้วรถดันติด เราเผื่อเวลาไว้แล้วค่ะ ยังไงก็ไปทันแน่นอน แต่วันนี้เฮ้ยทำไมรถมันต้องติด ไม่ว่านัดนั้นจะเป็น นัดลูกค้าคนสำคัญ เริ่มงานใหม่ มีนัดเซ็นสัญญา ชีวิตหลังพวงมาลัยค่ะ เครียด จินตนาการเลย เฮ้ยไปไม่ทันแล้วจะยังไง โอ้นัดไว้แล้วด้วย เฮ้ยมูลค่าสูงมาก เฮ้ยแม่งไม่น่าเลย มากมายค่ะ แล้วคนแรกที่โดนก่อนคือตัวเอง คนแรกก่อนที่จะต้อง รู้สึกว่า เฮ้ยไม่น่าพลาดเลยอะอุตส่าห์เตรียมแล้วนะ ออกจากบ้านก็เร็ว ไม่น่าเจอรถติดเลย โอ้ยแล้วนี้จะเป็นยังไง เรื่องยังไม่เกิดขึ้นเลยค่ะ แต่เราคิดไปก่อนแล้ว ที่สำคัญคิดไปก่อนว่าเราอะพลาด คุณรู้ได้ยังไงคะ บางทีลูกค้ามาสายกว่าคุณ ไม่น่าเลย ทำไมเป็นอย่างนี้ อารมณ์ก็ขุ่นมัว และสุดท้ายถึงแม้ว่าคุณจะไปไม่ทันนัดจริงๆค่ะ จำไว้ทุกอย่างมีทางออกเสมอ ขอแค่เรามีสติ เราจะต้องรู้เท่าทันความคิดตัวเองค่ะ แล้วก็ไม่คิดเองเออเอง เครื่องมือที่จะช่วยให้เราเนี่ยรู้ทันความคิดได้ดีที่สุดเลยก็คือสติ ท่องไว้ค่ะ สติมาปัญญาเกิด เป็นเรื่องที่ต้องฝึกนะคะ เพราะถ้าไม่ฝึกเนี่ยปัญหาตามมาแน่นอน ปัญหาแรกก็คือสุขภาพของตัวคุณเอง แต่ข่าวดีค่ะ ทุกคนฝึกได้ เชื่อนี้
ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรับข้อมูลดีๆในการดูแลหัวใจ หรือถ้าอยากปรึกษาปัญหาสุขภาพ แอดไลน์มาคุยกับนี้ได้เลยค่ะ